เอานี่มากินซะพลังความร้อนแรงจักรพรรดิเพลิงฟิวไม่ใช่สีหรือไม่ใช่มารีวิวตัวนี้นะ ตัวที่ผมจะทำการรีวิวในวันนี้นะคือตัวละครที่ผมได้มาฟรีๆนะตัวหนึ่งนะเสียงผมแปลไปขออภัยนะคือผมง่วงมากเลยตอนนี้เนี่ยตัวละครนั้นก็คือนี่ไงทุกคนนะโคอาล่าทุกคนของกองทัพปฏิวัติเนาะโอเคโมเดล
Okay.
สาม ดี ของเขาเนี่ยก็ถือว่าสวยนะเรามาดูแบบ สอง ดี บ้างดีกว่านั่นเดี๋ยวสิ นี่โอ้โหคู่หูเขานะคอนซาโบนะอืมสองนี้เป็นคู่หูกันนะในเรื่องเนี่ยที่ผมเห็นมานะ เออง่วงไม่ไหวแฮะมาอะต่ออะต่อมาทุกคนคิดว่าระหว่าง สอง ดี กับ สาม ดี เนี่ยไหนสวยกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะส่วนผมเนี่ยคือ สาม ดี ดีกว่านะดูดิน่ารักดีนะทุกคนแบบมันน่าเห็นแบบภาพทุกอย่างเลยไงถือว่าโดยรวมมันคือสวยมากเลยนะ เอาละเรามาดู skill บ้างดีกว่านะว่า skill มีชื่อท่าอะไรบ้างนะไหนดูสินะคาเต้เงื้อแล้วก็พวกเราคือกองทัพปฏิวัติก็ชื่อท่าถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าเป็นคาเต้มันเงื้อเหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมโอเคไปเราทำการไปเก็บเลเวลบ้างดีกว่านะเหมือนอุตตะซังเนาะคือผมไม่ได้เก็บเลเวลมาไงคือมัน อี เอ็กซ์ พี หมดอะวันนี้อะมา Survivor มา มาแล้วก็เลือกอุตตะซังอ่อนแล้วก็นี่มาขอล่าพร้อมที่จะจ้องเล่นงานคุณแล้วมา เงี้ยหมวกไอซาโบเหรอน่ารักจังเลยนะคู่นี้ผมคิดว่าน่าได้เป็นแฟนกันในอนาคตนะถ้าคิดว่านะโอเคมา มาไหนดู combo ท่าแรกหน่อยแล้วกันไหน combo สิ เฮ้ยเป็นการเตะรัวแล้วก็โอ้โหตี combo สี่ครั้งเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยถือว่าแรงเรื่องเนี่ยเฮ้ยมันอยู่นะ โหเป็นการกระโดดเตะฮะทุกคนรอบที่สี่นะ โอเครอบที่สามเป็นการแบบว่าเตะรัวโอเค รอบที่สองคือการ jump backspin เนาะโอเคเป็นการกระโดดแล้วก็หมุนตัวติดกับหลังแล้วก็ท่าแรกคือเป็นการผ่านเหมือนเดิมโอเคถือว่าสวยงามเรื่องนะไหนลองดูท่า skill แรกดูสิฉันน่ะคือนักตกปลาที่เรียกคาเต้มเงื้อมานี่ไงล่ะนักคาเต้มเงื้อเป็นไงนี่ถือว่าสวยเอาเรื่องเนี่ยเป็นการคือกระแทกเลยนะ อืมถือว่าจะได้มาแชงเหรอนี่ไงเตะหนึ่งทีเนาะ มายาซบต่อยาซบเป็นไงหลบไปดิจิตอลก็โดนอยู่ดีนะโอ้โหแม่นเกินนะคนนี้เตะขึ้นไปแล้วก็นี่ไงล่ะหมดเวลาสนุกแล้วเพื่อน นี่คือพลังแห่งกองทัพปฏิวัติเอามาเลยซาโบคุง นี่ไงลมหายใจมังกรนี่ไงล่ะเพิ่งราชันแล้วก็โดดตรงมาทับพื้นนี่นะหืมเป็นการแบบว่าใช้ให้ซาโบใช้ลมหายใจมังกรแล้วก็ตัวละครอย่างโคล่าเนี่ยก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดดถีบมาเนาะนี่ไงนะครับเตี้ยลงเงือกไปหนึ่งทีโอเค คือผมได้การมาพลาดที่หลังนะคือผมพลาดแล้วเล่นไปด้วยไม่ได้ไง โอ้โหสภาพบากี้โดนเตะหงายมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคนะมานี่ไงเตะหนึ่งทีนะมาแล้วก็มาเลยต่อยสามคนเลยนี่นี่ไงเฮ้ยมาลุมอ่ะทุกคนโอ้โหมันลุมผู้หญิงได้ไงเนี่ยฮะ มาในเวลาโมโหแล้วนะไล่ เค โอ ทีตัวเลยแล้วกันไม่ไงต่อเลยแว่นตาเหรอไม่ไง มาต่อเนื่องคาเต้มึงเงื้อโอเคตายสองโอเคเบิ้ลสองนะ double kill มา แล้วก็ไงต่อเนี่ยทีนี้นี่ไงเตะ combo ไปก่อนแล้วกันนะ combo มันมากเลยนะดูดิ combo มันกระจายแบบว่าโจมตีกันแบบกระจายเนาะ เฮ้ยมันตีผู้หญิงแล้วนี่ไงหลบพ้นนะฮะถ้าเกิดว่าหลบพ้นเนี่ยเราทำให้ศัตรูติดสนะสถานะสับสนเลยเนาะ มันก็แบบว่าเดินคนละทางกับที่เราแบบเดินนั่นแหละ โอเคเตะไปเนาะมามีห้องเราใช้แบบ คาเต้มันเงื้อให้เลยแล้วกันนะเพราะว่าเป็นเกียรติของนักดาบระดับหนึ่งมา เอานะคุณมีฮอเอาไปกินนะคาเต้มันเงื้อ เรียบร้อยนะดาวหนึ่งหนึ่งเราปิวไปแล้วนะอืมปิวไปเลยแล้วก็นี่ไงซาวคุงหัวใจมังกรแล้วก็โดดโอเคลงมาโอเค โอเคเนาะตีแบบรวดเร็วไปก่อนแล้วกันแล้วก็มาตี combo ต่อเนื่องแล้วก็สมุนตัวเปะ <laughs> อะไรเนี่ยสมุนตัวเปะ นี่ไงคาเต้มันเงือกไปหนึ่งทีโอเคตายสองเนาะแล้วก็เตะไปเนาะนี่ไง โอเคต่อยไปเรื่อยๆทุกคนคือมันๆน่ะ combo นะถ้าปกติคือมันมากนะมาหลบพ้นแล้วฮะทุกคนหลบพ้นแล้วติดทางแล้วสองตัวแล้วก็นี่ไงซาโบคุงหัวใจเพิ่มมังกรโอเค แม่ถือว่ามันเอาเรื่องเนี่ยนี่ไงหลบหนึ่งทีนะโอ้โหอือหือเอาลองนี่นะทำอะไรลงไปเนี่ยมันมีคาเต้เงือกเหมือนกันใช่ไหมเอามากินนี่ไง อืมรู้สึกหรือยังล่ะหลบโอ้โหไออือหือทำแล้วผู้หญิงวันทุกคนรับไม่ได้ว่ะ ถ้าเจอซันจิมาทีนี่ซันจิน่าเตะคว่ำเลยนะผมบอกเลย โอเควันนั้นได้ห้าสิบแปดคนนะถือว่าโอเคแล้วกันได้เวลาห้าสิบห้าเลเวลโอเค งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะทุกคนถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า combo มันมากเลยนะทุกคน คือแล้วตอนนี้คือผมง่วงมากแล้วไงโอเคงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะไว้เราจะไป battle กันเนาะ
Okay.
ไว้ไม่นานนี้แล้วกันขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมนะครับ สวัสดีครับไปนอนละ